มุ่งหน้าสู่อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์
ถนนช่องจอมท่าตูมเลยนะครับ มาไกลนิดนึงวันนี้นะครับ ก็เป็น FC เนี่ยครับ แกก็ติดตามผมมานานนะครับ วันนี้มาติดตั้งนี่นะครับบ่อบาดาล5 นิ้วนะครับ 5 นิ้ว 45 เมตรนะครับ จะเป็นรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมๆกัน นี้ปั๊มที่จะลงนะครับ 750 วัตต์ 7.5 คิวนะครับเฮด65 เมตรนะครับ เพราะว่าจะ ให้ส่งขึ้นแท้งอีกประมาณ 13 เมตรนะครับ
เทปพันละลายนะครับ จุดนี้สำคัญมากนะครับ
เตรียมท่อนะครับ เกลียวนอกเกลียวใน 1.5 นิ้วนะครับ ท่อตาเสือ 8.5 8 ท่อนนะครับ เราจะลงที่ 32 เมตรนะครับ ปั๊มก็เตรียมเรียบร้อยนะครับ พาชมแผง พระเอกของเราวันนี้ใกล้ๆนะครับ black sheet โปร่งแสงนะครับ 460 วัตต์ half plus cell นะครับ แผ่นใหญ่นะครับ ผลิตไฟได้เยอะนะครับ เพราะว่ารับแสงข้างล่างได้อีก 20%นะครับ nameplate นะครับ 460 วัตต์ สังเกตนะครับนี่มันจะใสๆนะครับ เพื่อที่จะปล่อยแสงลงมาข้างล่างแล้วก็สะท้อนกลับนะครับตัวนี้ อธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่ เพิ่งเข้ามาดูนะครับแต่สำหรับ FC ที่ติดตามประจำก็น่าจะพอจะเข้าใจกันแล้วนะครับ ชมน้ำพร้อมกันเลยนะครับ ที่ปากบ่อนะครับ ท่อ 1.5 นิ้วนะครับ ก็ออกเป็นลำยาวเลยนะครับ เดี๋ยวไล่น้ำนะครับ อันนี้น้ำเพิ่งเปิดครั้งแรกเลยนะครับ ยังไม่ได้ ใสนะครับ ก็สเปคตัวนี้ 7.5 คิวท่อ 1.5 นิ้วนะครับ เป็น 750 วัตต์ไฟไฮโดรนะครับ จอดปั๊มไปที่ 32 เมตรนะครับ ส่วนแผงด้านหลังที่เห็นอยู่เป็นรับแสงสองด้านนะครับ ไฟเชี่ยว Jinko Solar นะครับ 460 วัตต์ 3 แผงนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันยาวๆนะครับ เดี๋ยวพักกินข้าว เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ
จนสุดนอนตอนนี้ไปโน่นเนี่ย
ตัวนี้ท่อนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่ง
ใช่ ไหลเต็มดีอยู่
ดูที่ไล่เต็มตึ๊บเลย
เต็มท่อเลยอันนี้แดดมีหรือบ่มีนี่ตอนนี้
แดดอ่อนจนเนาะ
แดดอ่อนเนาะ
แดดอ่อนจนดูสิมันเต็ม
แดดอ่อนแต่ว่าน้ำเต็ม
น้ำเต็ม อันนี้ เปิดไฟยังไงเนี่ยงูเห่า เฮ็ดงานเสร็จ นะ แต่อาณานี่มันหลายแล้วเนาะ มันขุดหลาย <laughs> บ่ได้ บ่เที่ยวง่าย
เสียดายจ้ะ
กินเบิ้ง เอา
ซิมเบิ้ง
จางบ่ บ่จาง
น้ำตอนนี้คือ โอเคนะครับโอเคแล้วนะครับเพราะเราลองมา สักพักหนึ่งตอนนี้ใสแล้วน้ำใสโอเคปกตินะครับก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องน้ำขาดนะครับแล้วเราก็จะ เก็บสายเข้าตู้นะครับเตรียม ส่งงานกันเลยนะครับ
เก็บท่อร้อยสายนะครับไปที่บ่อนะครับฝังด้วยท่อสีเหลืองสีหุน งานโครงสร้างงานตู้ก็รายละเอียดครบ เรียบร้อยนะครับ รอส่งมอบเลยครับงานนี้จบสมบูรณ์
ตัวนี้คือคำตอบนะครับสำหรับใครหลายคนที่ถามว่าทำไมศาสตราใช้แต่แผงใหญ่นะครับ ให้ดูที่หน้าจอนะครับตอนนี้วัตต์อยู่ที่714วัตต์นะครับขับปั๊ม750วัตต์นะครับ เต็มท่อนะครับเต็มท่อ อันนี้คือในสภาวะที่ไม่มีแดดนะครับไม่มีแดด ก็บรรยากาศ ช่วงหลังๆนะครับมันก็จะครึ้มค่อนข้างจะเยอะนะครับ ฝนด้วยนะครับถ้าเป็นแผงใหญ่วัตต์สูงนะครับข้อได้เปรียบของเขาก็คือ แดดอ่อนแสงน้อยนะครับเขาก็ยังผลิตไฟได้ ใกล้เคียงกับ750วัตต์คือใกล้เคียงกับสเปคปั๊มนะครับเขาก็จะ ยังสามารถทำงานได้ดีนะครับน้ำก็เต็มท่อดีนะครับ ตัวนี้นะครับยิ่งแดดออกก็จะ แรงขึ้นอีกนิดนะครับแต่ว่าแดดเบาก็จะลดลงนิดนึงนะครับแต่ว่าน้ำก็จะรักษาระดับก็คือเต็มท่ออยู่แบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบ นี้นะครับ เมฆหนานะครับ ตัวนี้คือ จุดต่างนะครับที่ทางร้านเราใช้แผงที่กำลังไฟสูงนะครับ ก็เพื่อ ชดเชยในสภาวะที่แสงน้อยนะครับ แดดไม่มีเราก็ยังมีน้ำใช้นะครับ ถ้าเราเอาพอดีกับปั๊มเนี่ย เวลา แดดน้อยเนี่ยปั๊มจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าใช้แผงกับปั๊มสเปคใกล้กัน หรือพอดีกันเลยนะครับ ก็เผื่อไว้ ขั้นต่ำก็ 1.5 เท่านะครับของปั๊มนะครับ อันนี้บอกเป็น ความรู้นะครับ เอาอะ เรียบร้อยนะครับ งานติดตั้งของเราที่ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์วันนี้น้ำดีนะครับแผงดี แดดไม่มีก็เต็มท่อนะครับ ขอบคุณพี่เก่งนะครับจากสุรินทร์นะครับสวัสดีครับ